สวัสดีค่ะนักเรียน รายวิชาภาษาไทยในวันนี้ ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางของพลายงาม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านเรื่องแล้วตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน สอง แยกข้อคิดเห็นและข้อเท็จจริงจากเรื่องที่อ่าน สาม นำความรู้และความคิดจากเรื่องที่อ่านไปใช้แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต สี่ แสดงความคิดเห็นจากวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่อ่าน และ ห้า อธิบายคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมที่อ่าน และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะโดยครูนกวราพรแก้วอุทัยวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามซึ่งเป็นหนึ่งเรื่องในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกชื่อเรื่องว่าการเดินทางของพลายน้อยนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราไปเรียนรู้เรื่องย่อสำหรับเรื่องนี้กันก่อนเลยการเดินทางของพลายน้อยนะคะเรื่องราวเป็นมาอะไรยังไงนั้นอันดับแรกนะคะนักเรียนจะต้องรู้ประวัติที่มาของผู้แต่งกันก่อนนะคะ สำหรับประวัติผู้แต่งนะคะตอนนี้กำเนิดพลายงามแต่งโดยนะคะพระสุนทรโวหารนามเดิมว่าผู้หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่นั่นเองเป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยหรือกวีสี่แผ่นดินอีกด้วยค่ะ สำหรับลักษณะคำประพันธ์ในเรื่องนี้ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะคำประพันธ์ที่กวีใช้คือจะใช้แต่งเป็นกลอนเสภาโดยเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งซึ่งแต่งขึ้นเพื่อใช้ขับเพราะใช้เป็นกลอนขับนั่นเองกำหนดความไม่แน่นอนของการขับเสภาเป็นสำคัญค่ะ คำที่ใช้จึงใช้ประมาณเจ็ดคำถึงเก้าคำการส่งสัมผัสนอกจะเหมือนกับกลอนสุภาพแต่ก็ไม่บังคับแล้วก็ไม่ห้ามเสียงสูงต่ำด้วยนะคะ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องย่อก่อนอื่นเด็กๆต้องทราบที่มาที่ไปเรื่องย่อโดยรวมของเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เริ่มกันที่นางวันทองได้คลอดลูก ขณะที่อยู่กับขุนช้างนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยว่าพลายงาม ซึ่งตอนแรกขุนช้างก็เข้าใจนะคะว่าเป็นลูกของตนเอง แต่ในที่สุดเมื่อโตขึ้นพลายงามหน้าตาไม่เหมือนตัวเองเลยนะคะ ไอเด็กคนนั้นยิ่งโตมันก็ยิ่งหน้าตาไม่เหมือนเราขึ้นทุกวัน เอ๊ะ มันจะยังไงแล้วนะ ไม่เหมือนข้าเลยสักนิดเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ลูกของข้าแน่นอนเลย หลังจากนั้นนะคะ ขุนช้างก็คิดขึ้นได้ว่าแน่นอนแล้วพลายงามต้องไม่ใช่ลูกของตัวเอง จึงพยายามหลอกล่อ พาพลายงามไปฆ่าในป่า ทั้งทุบ ทั้งตี ทั้งฟาด ทั้งกระทืบนะคะ สารพัดที่จะทำให้พลายงามเจ็บตัวได้ จากนั้นก็เอาขอนไม้ไปทับ แต่โชคดีที่โขงพลายของขุนแผนมาช่วยไว้ จึงไม่เป็นอันตรายต่อพลายงามนะคะ เพียงแค่สลบไปเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นพลายงามก็ไปกระซิบเข้าฝันแม่วันทอง ว่าให้ออกไปตามหาพลายงามที่ในป่าโดยด่วนเลยค่ะ หลังจากนั้นนางจึงรีบออกไปตามหาลูกด้วยความเสียใจนะคะ เมื่อเจอพลายงามในป่า พลายงามก็เล่าทุกอย่างให้แม่ฟังที่โดนขุนช้างทำร้าย นางจึงยอมสารภาพกับลูกว่า บิดาที่แท้จริงของเจ้าไม่ใช่ขุนช้าง แต่นามว่าขุนแผน ซึ่งอยู่กรุงศรีอยุธยา และค่ำคืนนี้ลูกคงจะกลับบ้านไปไม่ได้แล้ว วันทองจึงตัดสินใจนำลูกนะคะไปฝากไว้ที่วัดก่อน โดยนำพลายงามไปฝากไว้กับสมภารที่ชื่อว่าขลัวนาค คืนนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่พลายงามอยู่ห่างบ้าน ทั้งใจยังหวั่นหวาดกับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น นักเรียนลองนึกดูนะคะ เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเจอเรื่องร้ายมาทั้งวัน กลางคืนยังไม่มีแม่ คอยดูแลคอยเอาใจจะรู้สึกอย่างไรนะคะ จากนั้นค่ะพลายงามก็นอนไม่หลับตลอดคืน สุดท้ายในวันรุ่งขึ้นค่ะเด็กๆ นางวันทองก็เตรียมข้าวของ พร้อมที่จะส่งพลายงามให้เดินทางไปหาย่าที่กาญจนบุรี เพียงลำพังเท่านั้นนะคะ การเดินทางก็ค่อนข้างไกลค่ะ เมื่อถึงกาญจนบุรีบ้านทองประศรี พลายงามก็แกล้งทำทีไปขโมยมะยมของย่านะคะ จึงทำให้ย่าเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากนะคะ แล้วก็ออกมาไล่เด็กจนกระจุยกระจายนะคะ ตีหมดทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะคะ แม้ว่าพลายงามเนี่ยจะบอกว่าเป็นหลานมาจากสุพรรณ ย่าทองประศรีก็ไม่ฟังนะคะ พลายงามจึงกระโดดลงมาจากต้นมะยม แล้วก็มากราบเท้าย่าของตัวเองค่ะในที่สุดนางทองประศรีก็ทราบความจริง เมื่อรู้ว่าเป็นหลานของตนก็พาขึ้นเรือน ฝนไพรทารอยฟกช้ำให้ อาบน้ำอาบท่าด้วยความรักนะคะ หาข้าวหาปลาให้กิน นางทองประศรีนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าพ่อติดคุกมาสิบปีแล้วนะคะ รุ่งเช้าจึงพา พลายงามไปหาพ่อที่อยุธยานะคะ จากที่เจอพ่อกันแล้วนะคะ เมื่อรู้ความขุนแผนก็โกรธมากเลย คิดจะไปฆ่าขุนช้างให้ได้ แต่นางทองประสีก็เตือนและให้สติไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ พลายงามก็อาศัยอยู่กับย่าทองประสี เรียนรู้วิชาต่างๆมากมาย เรื่องราวก็ผ่านเลยไป จนพลายงามโตเป็นหนุ่มนั่นเองค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องย่อสำหรับตอนนี้ ตอนกำเนิดพลายงามในเรื่องขุนช้างขุนแผน สนุกไม่แพ้วรรณคดีเรื่องอื่นๆเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คงจะเรียนรู้เพียงเท่านี้ ในคาบต่อๆไปครูนกยังมีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม มาให้นักเรียนได้ศึกษาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไป สวัสดีจ้า
ขอขอบคุณคลิปการสอนวิชาภาษาไทยโดยครูวราพรแก้วอุทัย ภาระชิ้นงาน คำถามจุดประกายท้ายบทจากหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมป หก หน้า สี่สิบเอ็ด ทำลงในสมุดพร้อมกับลอกโจทย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ